ครับ
สวัสดีครับดวงสมพงษ์ เอ็มเจไฟไฟครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ็มเจครับ
อยู่ที่
ภูเก็ตครับ
กับที่เดิมเลย มีใครช่วยเป็นกู้เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่น
มีหลายคนครับ
กับเพื่อนพี่ๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าเก้าหกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
ครบเครื่องเลย
ครับ
แล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับฟ้าคำราม
ครับผม
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ซื้อกล้าไหมครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอฟ้าคำรามเนาะ วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดูบนเวทีดีกว่า
อ่าแต่เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราก่อนไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียว
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร
ที่นี่ครับเสื้อเป็นครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนน
ชนะน็อก
น็อกเลย วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองเนาะ เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านเรียบร้อย ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
สี่กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบครั้ง
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เป็นน้องชายสุราษฎร์เจอเจ็บกำลังใจผมเลยครับผมที่แน่นอนครับ
อ่ะ ขอโชคดีก่อนครับ โอเค